ดราม่าร้อนระอุ สังคมยังจับตามองในประเด็นนี้อยู่นะครับผมนั่นก็คือประเด็นในเรื่องของความเหมาะสมหรือไม่ที่
อืม
จากวงหมอลำซิ่งชื่อดังวงหนึ่งนะครับที่เข้าไปถ่าย เอ็ม วี ในบริเวณองค์พระธาตุพนมนะครับผมแล้วก็มีคลิปเบื้องหลังที่เขาปล่อยออกมา
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยถึงความเหมาะสมหรือไม่นะครับอืม
อ่า
ทีนี้ ล่าสุดนะครับคนนครพนมเองเนี่ยเขาก็ลุกฮือขึ้นมานะครับแสดงความไม่พอใจอย่างยิ่งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ค่ะ
อืมอ่ะสาวกุ๊ก ได้เห็นได้เห็นคลิปอยู่ใช่ไหม
อ่า เห็นค่ะบ่าวโจ้และทางเพจนครพนมทันข่าว
อืม ครับ
ก็ได้ออกมาโพสต์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เพราะว่าตอนนี้มีดราม่าร้อนระอุหมอลำดังถูกจับตาหลังถ่ายคลิปเต้น
อ่า อือฮึ อืม
ในเพจองค์พระธาตุพนม
อือฮึ
ชาวเน็ตติงแรงไม่เหมาะสม
อืม
ก็คือ อ่าดราม่า หมอลำแพรวพราว
อือฮึ
และก็น้องซัน อ่าที่มีคลิปสั้นออกมา
อืม
แต่คลิปนั้นเขาเขาถ่ายนานแล้วเนาะหลายเดือนแล้ว
ใช่
เพลงของน้องเพลงกับน้องฮาร์ทใช่ไหม
คลิป ครับผมเพลงเพลงเนี้ยเป็นเพลงอ่า
อ่า
เพลงของน้องเพลงกับน้องฮาร์ทเนาะปล่อยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ
ใช่แล้ว
อืม
อ่า ปล่อยมาหลายเดือนแล้ว แต่ก็คือชาวเน็ตไปเห็น
เขาปล่อยตั้งแต่เดือนธันวาน่ะปลายปีอ่ะเขาปล่อยยี่สิบหกธันวาลงที่ช่องแพรวพราว
อ่า
พี พี Music Official
ค่ะ
เป็นเพลงที่ร้องนะครับคู่กันระหว่างน้องเพลงพิรดากับอดีต อ่าอดีตศิลปินของแสงทองก็คือน้องฮาร์ทพีรพัฒน์ อืมแต่ทีนี้ทำไมถึงกลายเป็นดราม่าเพราะหลายๆคนก็บอกว่ามีแฟนคลับนี่แหละมีแฟนคลับของทางศิลปินเองเนี่ยเขาได้นำมาลงแต่เขาอาจจะเขาอาจจะไม่ได้เจตนาแบบนั้นหรอกแต่ทีนี้ด้วยที่ชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปไปดูคลิปก็เห็นว่าในท้ายคลิปนะครับที่เขานำมาลงเนี่ยเป็น
อืม ค่ะ
จะมีโมเมนต์ที่พระเอกซันเต้นแบบ
ค่ะ
อ่า อาจจะอะไรหลายๆคนอาจจะมองว่าไม่ไม่เหมาะสม
คือ ล้อเลียนอะไรเออ ล้อเลียนท่า
อืม
มันไม่เหมาะสม
ครับ
เพราะอ่าผู้ที่มีใจศรัทธาในองค์พระธาตุก็คือเขาดูแล้วมันอยู่ในเขตวัดแล้ว
อือฮึ ครับ อืม ครับ
เขตตรงนั้นก็คือติดกับพระธาตุเลย
อืมก็คือ
เออเพราะว่า
ก็คือในบริเวณองค์พระธาตุเลยอ่ะสาวกุ๊กตรงที่เขาไปนั่งกราบไหว้กันนั่นแหละอืม
ค่ะค่ะ ใช่ใช่คือในตรงนั้นก็คือส่วนมากอ่าจะสำรวม
อือฮึ
ขนาดพูดเสียงดังนี่ก็คือเขาก็ยังติดป้ายมีการติดป้ายอยู่นะว่า
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ให้มีอะไรเออ
อืม
ก็นั่นแหละ และทีนี้
แต่ ครับแต่ทีนี้ตอนตอนที่พระเอกซันเต้นเต้นที่ว่าทำทำท่าแบบ อันนี้นิดนึงอ่ะตอนที่อ่านางเอกแพรวบอกว่าสั่งให้หยุดก่อนหน้าว่ามาเต้นอะไรตรงนี้ใช่ไหมในคำพูดในคลิปนะแล้วพระเอกซันก็คือรู้อาจอาจจะรู้ตัวแล้วแหละว่าตัวเองทำท่าไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการถ่ายคลิปอยู่ก็ยังมีการ
อ่า อ่า อ่าจะขอโทษ
ยกมือไหว้อย่างนี้อยู่เหมือนอาจจะเพิ่งรู้ตัวอะไรอย่างนี้อืมแต่ทีนี้พอคลิปเนี้ย
เรายกมือไหว้
ถูกปล่อยออกมาผ่านโซเชียลหลายๆคนมองเขาก็เข้าใจต่างกันแล้วก็ สังคมแล้วก็โดยรวมคนทั่วไปมองว่าการกระทำของพระเอกซันเนี่ยตรงนี้ไม่เหมาะสม และทีนี้ตอนนี้คือเขารอรอความเคลื่อนไหวจากทางพระเอกซันให้ออกมาอธิบายหรือออกมาขอโทษหน่อยนิดนึงถ้าพระเอกซันขอโทษเนี่ย
อืม เออ นั่นแหละ
เราเชื่อว่าทุกคนก็จะพร้อมที่จะให้อภัยแล้วก็ปล่อยผ่านเพราะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร
ใช่แล้วก็คือก็คือความต้องการของชาวเน็ต
อ่า อืม
ก็คืออยากให้ทั้งพระเอกซันและก็แพรวพราวออกมาพูดถึงเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าตอนนี้
อือฮึ อืม
ดราม่ามันร้อนมากๆไม่อยากให้คุณอยู่เฉยอยู่นิ่งถ้าคุณออกมารับผิดชอบต่อสังคมอะไรหน่อยนึงก็คือสังคมพร้อมที่จะให้อภัยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมบ่าวโจ้
อืม อือฮึ ครับ แล้วยิ่งคุณนิ่งยิ่งคุณเงียบเนี่ยทีเนี้ย
อ่า
fake news หรือว่าอะไรที่เขาแบบอ้างว่าเป็นแบบคนนั้นคนนี้ออกมาโพสต์เนี่ย
อ่า
เขายิ่งมันมันยิ่งปะทุขึ้นมาตอนนี้คือรอรอความเคลื่อนไหวจาก
ค่ะ
อ่าผู้ที่มีอำนาจที่จะออกมาพูดได้ในองค์กรนะหรือนางเอกแพรวหรือพระเอกซันเองเนี่ยออกมาพูดดีที่สุดแล้วก็
อืม ค่ะ
อ่ะออกมาขอโทษเถอะเนาะเอามาขอขอโทษเถอะถ้าเป็นคลิปนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นเหตุการณ์จริงนะแต่มันจะมีโพสต์โพสต์หนึ่งครับสาวกุ๊กที่เป็นโพสต์ยาวเหยียดหลายๆคนอ้างว่าเป็นโพสต์ของผู้จัดการแต่เราเข้าไปหาแล้วมันไม่มี
ค่ะ อ่า อ่า อ่า
ไม่รู้ผู้จัดการคนไหนมันไม่มีแต่มันโพสต์ยาวมากแต่ทีนี้โยนให้
ต้องไปหา
เอ ไอ หมดเลย
ใช่ ก็คือ
อืม
คลิปที่ทุกคนเห็นน่ะเขาบอกว่าเป็นคลิปจาก
อือฮึ
เอ ไอ เพราะว่ามันจะมี
อืม
มันจะมีหลายมุม มุมนึงพระเอกซันเต้นหมุนไปหมุนไปเหมือนล้อท่าอะไรไม่รู้เออแล้วพอทีนี้ก็พนมมือและอีกมุมนึงไม่มีการเต้น
อืม อืม อือฮึ อืม
เออ มันมีสองคลิปที่ออกมา
อ๋อ
และทีนี้ทางเออ แล้วมันมีอีก แล้วมันมีโพสต์ที่บ่าวโจ้บอกนี่แหละว่ามันมี ผู้จัดการไม่รู้ผู้จัดการคนไหนเพราะว่าเขา
ผู้จัดการคนไหนก็ไม่รู้
เข้าไปส่องทางเนาะ
ผู้จัดการตัวจริงหรือผู้จัดการแอบอ้างหรือผู้จัดการแต่งขึ้นมาอะไรอันนี้เราไม่รู้นะเพราะว่าเราไม่เห็นโพสต์ของผู้จัดการเอง
อันนี้ ใช่ ไม่เห็น
เนาะอันนี้ขอขอขออนุญาตนะครับขออ่านโพสต์โพสต์นี้หน่อยดีกว่าว่าเป็นโพสต์ปริศนาแล้วกันไม่รู้ว่าใครเป็นคนโพสต์
ค่ะ ค่ะ
อ่ะสาวกูจะอ่านหรือให้ผมอ่านเหรอ
อ่ะสาวผู้อ่านก่อนเนาะ
อ่ะโอเคโอเคอ่ะ
อ่ะก็มีโพสต์นี้ออกมาว่าคำเตือนลดอคติก่อนอ่านหน่อยนะคะ
ครับ อือฮึ
ขณะนี้มีเพจหลายเพจนำคลิปวิดีโอที่ถูกดัดแปลงด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ
อืม
ไปเผยแพร่ในทางที่ไม่ถูกต้อง
อืม
จนก่อให้เกิดความเข้าใจผิด
อืม
และสร้างความเสื่อมเสียทั้งต่อองค์กรและคุณซันวงศธร
อืม
และไม่ให้เกียรติต่อพระบรมธาตุที่ชาวนครพนมและทุกคนเคารพนับถือ
อืม
คลิปดังกล่าวเป็นคลิปการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง เอิ้นฮักสาวฝั่งโขงเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
โดยคลิปต้นฉบับถูกต้องเป็นคลิปที่หนูถ่ายเองทั้งหมดค่ะ
หนูไหนล่ะ
และขอยืนยัน
อืม
หนูใครเนี่ย
เอออ่ะต่อ
และขอยืนยันอย่างชัดเจนว่าไม่มีการแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมแต่อย่างใด หากมีเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้น จริงย่อมจะถูกตำหนิหรือประณามตั้งแต่ขณะนั้น เนื่องจากเราทุกคนมีความเคารพและศรัทธาต่อพระบรมธาตุนครพนมเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งการถ่ายทำมิ
มิวสิก มิวสิกครับมิวสิกวิดีโอนี้อืม
มิวสิกอ่าอีกทั้งการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนี้ได้มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องตามขั้นตอนทั้งนี้
อืม
หากคลิปที่มีการแสดงกิริยาไม่เหมาะสมมีอยู่จริง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดลงโทษแก่ผู้ถูกกระทำผู้กระทำแต่หากไม่เป็นผลไม่เป็นความจริง ขอให้ผลแห่งการกระทำย้อนกลับไปยังผู้ที่สร้างความเสียหาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสนับสนุนผลงานของพวกเรามาโดยตลอดตลอดไหนๆแล้ว หรือหนูขอฝากผลงานเพลงเอิ้นฮักสาวฝั่งโขงให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกัน อีกครั้งที่ YouTube พี พี Music Official
ครับผม
ศิลปินฮาร์ทพีรพัฒน์แล้วก็เพลงธรดา
อืม
อ่ะ
อ่ะ นี่แหละ อ่ะ โพสต์โพสต์นี้นะครับ หลายๆคนอ้างว่าเป็นโพสต์ของผู้จัดการ ก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้จัดการคนไหน
อ่ะ
และเป็นผู้จัดการจริงหรือเปล่า แล้วเขาก็เหมือนมีการบอกว่าคลิปที่ทุกคนกำลังหลายๆเพจกำลังนำไปโพสต์เนี่ย เป็นคลิปที่ถูกดัดแปลง โดยเทคโนโลยีหรือว่า เอ ไอ นี่แหละ อืม ทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อองค์กรเอง แล้วก็ต่อคุณซันเอง
อืม
เออ มันเป็นคลิปตั้งแต่ถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่ทำไมถึงเพิ่งโดอ่าเพิ่งมาเป็นดราม่าถึงเพิ่งมาเป็นข่าวก็เพราะว่าเห็นเขาบอกว่านะครับ
อ่า
ชาวเน็ตก็บอกว่ามีแฟนคลับของศิลปินเองเนี่ยเขานำมาโพสต์ลงในโซเชียล แต่ด้วยเจตนาเองเนี่ยเราก็คิดว่าเขาอะแฟนคลับเนี่ยอาจจะไม่ได้เจตนาให้ดราม่าหรอก แต่ด้วยชาวเน็ตก็ตาดีไงไปเห็นโมเมนต์นี้ แต่ทีนี้แล้วด้วยที่โพสต์โพสต์นี้อ้างว่าเป็นผู้เป็นโพสต์ของผู้จัดการเนี่ยบอกว่าเป็น
ค่ะ
เอ ไอ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็น เอ ไอ จริงไหม
อืม
แล้วต้นฉบับคือโพสต์หรือคือคลิปไหน
อืม
อ่า เพราะว่าเราไปหาดูหลายๆคลิปก็ประมาณคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่ทีนี้ใดๆก็แล้วแต่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ มันไม่ใช่ความความผิดใหญ่
อ่า
ไม่ใช่ความผิดร้ายแรง ต่อให้มีจริงไม่มีจริงอะไรยังไงเราอยากฟังคำอธิบายแล้วก็อยากได้รับการเคลื่อนไหวเนาะคำอธิบายจากทางองค์กรเองแล้วก็กับทางศิลปินเองเนี่ยออกมาพูดอะไรสักหน่อยเถอะถ้ามีจริงก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกแค่ออกมาขอโทษต่อสังคมเท่านั้นแหละแล้วก็ออกมาอธิบายเรื่องนี้สักหน่อยแค่นั้นเองมันก็น่าจะจบลง
ค่ะ ค่ะ
สังคมพร้อมที่จะให้อภัยนะคนไม่ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องที่ความแบบมีความผิดแบบผิดต่อกฎหมายอะไรมากมายอ่ะเรารู้อยู่ว่าขออนุญาตชัดเจนขออนุญาตใช้สถานที่เนี่ยแต่พอคลิปมันหลุดออกมาแบบนี้คนสังคมเขาก็ไม่พอใจไง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เนาะสาวกุ๊กคิดว่ายังไงเอา
อ่า ก็คือ
ทิ้งท้ายไว้หน่อยสิ
ก็คือความความต้องการก็คือของสังคมของชาวเน็ต
อือหือ
และก็ผู้ที่มีใจบุญแล้วก็ศรัทธาต่อองค์พระธาตุก็คือเรียกร้องให้ทางน้องซันหรือแพรวพราวออกมาพูดถึงเรื่องนี้หรือว่าขอโทษหน่อยประมาณนี้เนาะเหมือนอัดคลิปหรือไลฟ์สดอะไรพูดถึงเรื่องนี้หน่อยเขาถึงจะหยุดดราม่า
อืม อือหือ อืมอืมอืม ครับ ใช
เขาถึงจะไม่หัวร้อนอะไรพูดถึงขนาดนี้ก็มีหลายๆเพจเอาไปโจมตีทั้งแพรวกับซันค่ะ
่ อืม จริงครับ
อืม
เนาะออกอ่ะนั่นแหละอ่ะรอดูนะครับรอดูความเคลื่อนไหวจากทาง
เขาเคลื่อนไหว
นางเอกกับพระเอกแล้วกันว่าจะมีการออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นนี้อะไรไหมแต่ใจจริงเราเองก็อยากให้ออกมาพูดสักหน่อยเนาะสาวกุ๊กเนาะไม่อยากให้ปล่อยแบบนี้เลยเพราะว่า
อ่า อ๋อ ค่ะ
ถ้าเป็นจริงก็ออกขอโทษแค่นั้นเองแต่ถ้าไม่จริงก็ออกมาอธิบายแค่นั้นเอง
ใช่เพราะแพรเอาพี่แพรกับน้องซันก็เป็นคนของสังคมเนาะ
อืม อืม
ได้รับการสนับสนุนจากแฟนคลับอืมก็ออกมาพูดอะไรสักหน่อยก็ได้ก็ยังดีดีกว่าเฉยแบบนี้เพราะว่าชาวเน็ตจับตามากๆค่ะ
จริง ครับ อืม จริงครับ
กับเรื่องนี้
อ่ะ
ค่ะ
ก็นั่นแหละก็เป็นกำลังใจให้ออกมาอธิบายเร็วๆแล้วกันครับยิ่งปล่อยไว้นานมันจะกลายเป็นเรื่องที่มันลึกเป็นแผลที่แบบแบบลึกลงไปลึกกว่านี้อีกเขาจะต้องหาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาอีกอืมใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่หาเรื่องมาดามให้
จริงอ่ะยังไงก็ฝากไปฟังเพลงหน่อยแล้วกันเอิ้นฮักสาวฝั่งโขงนี่แหละคลิปแบบว่าพอคลิปอ่าคลิปเบื้องหลังเป็นดราม่าแล้วเราไปดูกันหน่อยซิว่าคลิปที่เขาตัดต่อมาเป็นมิวสิกวิดีโอแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหน
อืมถูก อืม
อ่ะไปรับชมกันโอเคครับสำหรับวันนี้สาวกุ๊กเคมาร่านะครับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ